สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ จะมาบอกนะครับ ว่าตัวไหนแท้ตัวไหนเทียมหรือของแท้ดูยังไงนะครับ เป็น DBX แท้ตัวนี้มหาจักรหลุดไปละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆนอกกันก่อนนะครับ ขออภัยนะครับผมวันนี้ผู้ช่วยไม่อยู่นะครับผมแกะเรียบร้อยละนะครับ อันดับแรกสังเกตทั่วไปนะครับ จะมี ทุกคนสังเกตเป็นอยู่แล้วนะครับ จะมีมหาจักรใช่ไหมครับ แล้วก็ ข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยจะเป็นไฟร้อยสิบใช่ไหมครับ แต่เขาจะแปะไว้เป็นสองร้อยยี่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ อ่านะครับ สังเกตอีกอย่างน็อตนะครับ ผมสังเกตแล้วน็อตเนี่ยเป็นของแท้กับของเทียมนะไม่เหมือนกันนะครับ ท่านเทียบได้เลย อ่าเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันจะใหญ่ มันจะใหญ่กว่าของเทียม นะครับ มันจะใหญ่กว่ากันนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ อ่ะ สังเกตเลยนะครับหม้อแปลง ที่ทุกคนสังเกตกันนะครับ อ่าให้ดูชัดๆนะครับ ตัวนี้เดิมๆเลยนะครับผม แล้วสังเกตอีกอย่างนะครับ ถ้าของแท้เนี่ยท่านสังเกตดูนะ แปลกไหมว่าด้านในเขาไม่พ่นสีนะครับ สังเกตดูเนี่ย ผมแกะมาทุกตัวละไม่ว่า Cos ไม่ว่า EQ นะครับ ด้านในมันจะไม่พ่นสีนะครับ แปลกไหมแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นของก๊อปในเงาวับเลย นะครับ สีสนิทเนียนใส แต่ของแท้นะครับดูนะครับ นี่ สภาพตัวนี้สวยงามมากนะครับนี่ผมขายอยู่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ พร้อมส่งเลย สวยๆครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับผม เดิมๆนะครับ นี่คือของแท้นะครับผมแท้มหาจักร เอามาให้แกะเป็นความรู้นะครับสำหรับท่านที่รู้ก็ ดูเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้ เอาเป็นมือใหม่นะครับ เอาถือว่าผมเป็นสอนมือใหม่แล้วกันว่าดูยังไงนะครับ ของแท้สังเกตเลยนะครับ ที่จริงของมันดูไม่ยากนะครับ ทุกอย่างเลย ถ้ามีตัวแท้เราเคยแกะตัวแท้มาแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากบอกนะครับ นี่ แท้มหาจักร แต่ไอตามหาจักรตรงเนี้ย มันจะเชื่อไม่ได้ แล้วก็วอลลุ่มตรงเนี้ยมันก็จะเชื่อไม่ได้ บางทีเขาไปเอา ถ้าคนที่จะย้อมแมวอ่ะ เขาไปถอดเอาของแท้มาใส่ตัวเสียๆพังๆ บางคนเป็นตัวทีนะครับ นี่นี่ตัวที เขาอาจจะไปเอาของ ตัวเสียมาใส่ก็ได้นะครับ และสังเกตนะครับ ไอ มันจะมีน็อตตรงเนี้ย มันจะเป็นสีดำนะครับ มันไม่ได้เป็นสีขาวอย่างไออันอื่นนะ ตรงเนี้ยสังเกตตรงนี้ เนี่ย น็อตตรง ที่ขันตัววอลลุ่มยึดกับ โครง มันจะเป็นสีดำนะครับ ผมจะเน้นการถ่ายนะครับ แล้วก็อธิบายส่วนที่รู้ นะครับผม ตรงนี้ ปิ้น ปิ้นนี่ผมบอกตรงๆนะครับ เป็นของ Modify ก็อย่างเงี้ย ของ Pro Eurotech นะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกของยี่ห้ออะไรก็เป็นเหมือนกันแบบเนี้ยนะครับ ของ DBX ก็จะเป็นแบบเนี้ย นะครับ ถ้าสังเกตปิ้นเนี่ยมันจะดูไม่ออกเท่าไหร่นะ นอกจากตัวใหม่ๆ ตัวใหม่ๆเนี่ยผมสังเกตดู มันจะเป็นชิปใช่ไหมครับ ซึ่งของแท้มันไม่มีชิปอยู่แล้ว อันเนี้ยเราก็จะสังเกตได้ แต่โดยที่ว่าเรามีของแท้ของแท้ของแท้ตามมหาจักรนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะแกะ อ่าคอร์สสามทาง DBX มหาจักรนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับผม แต่มหาจักรก็หลุดไปเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าแต่ละคนใช้ของกันยังไง นะครับ แทนที่จะเก็บไว้นะครับ เพื่อเป็นตัวการันตีของเรา แต่ตัวเนี้ย สำหรับผมไม่ยากครับผม ผมแกะดูทุกตัวนะครับสำหรับที่จะขายให้ลูกค้า เพราะว่าเราต้องมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะหาขายให้ลูกค้าได้เนี่ย ว่ามันต้องแท้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับแรกคนที่เคยแกะมาก็จะรู้ครับ ที่แรกๆดูแค่เนี้ยมันง่ายครับ มันไม่มีอะไรยากเลยนะครับ อ่าหน้าโครงเนี่ยมันไม่ได้พ่นสีทั้งหมดเห็นไหมครับ ท่านไปแกะมาเลย เอามาสิบตัวร้อยตัวก็มาแกะเลยเหมือนกันหมดครับ มันไม่ได้พ่น ของก๊อปเนี่ย พ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ดำเงาสีสวยเลยของแท้ เผื่อบางท่านดูเบอร์อะไรดูอะไรเป็นนะครับ ตัวนี้ผมแกะมาผมยังไม่ได้เป่าฝุ่นอะไรนะครับผมเดี๋ยวว่าจะเป่าฝุ่นออกซะหน่อยเพื่อให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ท่านไหนจะซื้อซื้อได้นะครับผมขาย สี่พันเก้าร้อย พร้อมส่ง นะครับดูได้เลยครับผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ตรงนี้นี่น่าจะเป็นรอยกาวนะครับเดี๋ยวเช็ดออกให้นะครับเนี่ยออกละ ส่วนตามหาจักรลูกเขาน่าจะดึงออกไปแล้วครับแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับของแท้ก็คือของแท้เราดูได้ สภาพสวยนะครับผมเนี่ยดูได้เลยนะครับ ไม่หมกเม็ดครับแกะทุก แกะให้ดูข้างในสดๆครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ แล้วสังเกตนะครับสวิตช์อีกทีหนึ่งนะสวิตช์เนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกอะไรมันจะเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยนะครับของแท้กับของก๊อปไม่เหมือนกัน อ่าดูตรงนี้ได้นะครับ สภาพตัวนี้ถือว่าสวยนะครับสวยงามมาก รอยแทบไม่มีเลยนะครับผม เนี่ยนะครับ ของแท้เนี่ยมันไม่พ่นมันโอ้โห <laughs> นี่ขนาดของแท้นะครับ อ่านี่นะครับนี่มีตัวการันตีอีกตัวหนึ่ง นะครับจะเป็นสติกเกอร์เราเป็นรูปถังขยะตรงเนี้ย ส่วนมากรุ่นใหม่ๆจะผลิตที่ ไชน่ากันหมดนะครับผม อันนี้ผมดูแล้วเขาน่าจะ เอาฝาครอบใส่แล้วก็พ่นสีครับดูสภาพแล้วนะเนี่ยเอาฝาครอบครอบแล้วก็พ่นสีดูสภาพนะครับ สภาพถือว่าสวยงามมากนะครับผมหายากนะครับราคานี้ ราคามันก็ไม่สูงไม่แพงเกินไปเท่ากับพ่อค้าทั่วไปแหละครับ แต่ว่าผมฟรีนะครับพร้อมส่งฟรีปลายทางนะครับตัวนี้ ผมแกะให้ดูหมดไม่มีหมกเม็ดนะครับดูนะครับผม อ่าให้ดูเต็มที่เลย ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมทำขึ้นมาเพื่อให้ความรู้ ทั้งคนที่ไม่เคยแกะด้านในคนที่ อยากรู้ที่ไม่เคยเห็นนะครับบางคนอาจจะยังไม่เคยแกะบางคนอาจจะใช้แต่ของก๊อป วันนี้เอาให้ดูประมาณนี้ไปก่อนนะครับผมถ้าสนใจติดตามผมด้วยนะครับทาง Facebook นะครับผมต่อไปเนี้ยผมจะลง เรียกว่าความรู้ด้วยเรียกว่าประสบการณ์ด้วย Cos แท้ EQ แท้ MIX ยามาฮ่าแท้ ก๊อปทุกอย่างเป็นยังไงนะครับตามประสบการณ์ไม่มีทฤษฎีเยอะอะไรมากมาย แต่อยากจะลงเพื่อให้ คนที่อยากรู้ได้รู้นะครับ ลูกค้าบางท่านว่าถามว่าแท้ไหม ดูยังไงไม่มีมหาจักร ผมก็บอกว่ามหาจักรเนี่ย บางคนบางร้านก็โดนหลอกไปแล้วนะครับ ว่ามีมหาจักรไม่ได้เช็คแกะดูโอ้โห ของก๊อป มหาจักรเนี่ยบางทีไม่รู้เขาเอาไหนมาบ้างนะครับผม อันนี้ผมไม่ขอเอ่ยถึงนะครับ แต่ส่วนมากแล้ว ถ้าเป็นของผมผมจะแกะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมลงเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะ test เสียงให้ดู อีกตัวหนึ่ง ก็คือจะแกะ Cos dbx สามทาง นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ให้ความรู้พอสมควรนะครับ ใน เรื่องของ EQ แท้ DBX มหาจักร หนึ่งสองสามหนึ่ง นะครับ รุ่นนี้ บนลุ่มตัวทีครับไม่ต้องห่วงแต่สภาพสวยมากนะครับผม อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ติดนะ อ่าหายละนะครับ สภาพมันสวยนะครับผม ให้ดูได้เลยนะครับ ท่านไหนสนใจสั่งได้เลยครับผมเนี่ย สี่พันเก้าร้อย พร้อมส่ง ท่านจะปลายทางก็ได้แต่ขอให้ท่านรับจริงๆนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มตัวนี้ ถ้าท่านดูคลิปนี้นะครับ ท่านบอกมาเลยว่าดูคลิปตรงนี้จากตรงนี้ จากไหนนะครับ ขอขอบคุณมากครับผมที่ติดตามกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานตรงนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ